สวัสดีครับ ผมช่างเป้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเครื่องเอ่อ Lenovo นะครับ Ideapad Flex ห้า นะฮะ เครื่องนี้ก็จะมีอาการเปิดไม่ติดนะครับ ตอนที่มาเนี่ยลูกค้าก็ นำเครื่องส่งเข้ามาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ ไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับ อ่าตอนนี้ก็ทำการซ่อมในส่วนตัวระบบชุดเมนบอร์ดนะครับ ไป เครื่องก็กลับมาสามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้จุดที่เสียนะครับก็จะเสียในส่วนของตัว ชุดระบบไฟที่เป็นระบบไฟหลักนะครับ ในส่วนของตัวชุดระบบไฟหลักนะครับ บนเมนบอร์ดเนี่ยมันก็จะมี สายไฟนะครับมากมายเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่จะเป็นชุดไฟหลักๆเนี่ยก็ จะมีในส่วนของตัวชุดไฟ สิบเก้า โวลต์นะครับ หรือว่า ยี่สิบ โวลต์ B บวกนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นไฟที่ผ่านจากอะแดปเตอร์มานะครับ แล้วก็เข้าตัว ไอ ซี Charge นะครับ แล้วก็ปล่อยไปที่ชุด V-Core ต่างๆนะครับ เนี่ยมันมีอาการช็อตนะครับ พวก V-Core ต่างๆเนี่ยก็จะจ่ายให้กับตัว ไปแปลงไฟนะครับ จ่ายให้กับการ์ดจอนะครับ ซี พี ยู นะครับ หรือแม้กระทั่งแต่ เอช เอ็ม นะครับ หรือระบบชุดต่างๆนะครับ ทีนี้พอเมนบอร์ดมันเกิดความเสียหายมันเกิดการช็อตอยู่เนี่ย ตัวเครื่องมันก็จะ on ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ซี พี ยู ไม่ได้รับไฟนะครับ ซี พี ยู ทำงานไม่ได้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องเนี่ยมันชาร์จไม่เข้าด้วยนะครับ เพราะว่าจุดที่มัน เกิดการช็อตเนี่ยมันก็จะช็อตผ่าน ในส่วนของตัวระบบชุดที่เป็นชุดไฟแรกนะครับ มันก็จะชาร์จไม่ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับ ส่วน สาเหตุนะครับที่ทำให้เครื่องเนี่ยมันมีอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็จะมี หลายสาเหตุมากเลยนะครับหนึ่งก็คือ แบตเตอรี่นะครับ เริ่มเสื่อมเริ่มเสียนะครับ ก็ทำให้ตัวเมนบอร์ดมันเกิดอาการช็อตได้นะครับสองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ฝุ่นนะครับ ถ้ามีฝุ่นเข้าไปนะครับ หรือมีพวก ภาพคราบความชื้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวอุปกรณ์มันเกิดการช็อตได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่มีอาการช็อตนะครับ จ่ายไฟไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็ ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับทำการซ่อมนะครับ ตัวเครื่องของตัวรุ่นนี้ได้แล้วนะครับ จบงานไปที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องนะครับ ให้ลูกค้าได้ใช้งานอีกทีนึงนะครับ ยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขานะครับผมสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ